สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel วิดีโอนี้เราก็ยังคงใช้งาน Word 2013 อยู่นะคะ ซึ่งเมนูตัวนี้นะจะเป็นภาษาไทยเราก็เลยมีภาษาไทยนะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วอยากใช้ภาษาไทย เราก็ต้องไป Setting นะ Setting โปรแกรมใหม่นะคะ แล้วก็ใครที่เป็นภาษาไทยก็อยากจะใช้ภาษาอังกฤษก็เหมือนกันค่ะ ก็คือเข้าไปตั้งค่าแต่ก่อนอื่นนั้น เราต้องไปเช็คดูก่อนว่ามันมีหรือเปล่านะคะก็ลองดูนะคะ เดี๋ยวเราจะลองดูเจ้าเมนูภาษาไทยของเราเนี่ยแหละนะคะ ไปที่ไฟล์ แล้วก็เลือกตัวภาษาอังกฤษน่าจะเป็นคำว่า option นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกนะคะ แล้วก็โปรแกรมจะเปิด Dialog ขึ้นมาให้เราดูที่ฝั่งซ้ายนะ เป็น language นะคะ หรือว่าภาษา แล้วก็จะมีตัวภาษาปรากฏขึ้นทางขวานะคะ แล้วก็มีช่องนะ ช่องให้ดูนะคะ ตัวบนช่องตัวบนจะเป็นภาษาสำหรับการแก้ไขเอกสารที่ติดตั้งไว้นะคะ ก็สังเกตว่ามันจะมีต่อท้ายเป็น default หรือว่าค่าเริ่มต้นนั่นเองค่ะ สังเกตของเราว่ามันจะมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยอย่างเครื่องเราเนี่ยก็คือเป็นภาษาไทยที่เป็น default นะคะ ก็เป็นค่าเริ่มต้นนั่นเอง แต่ถ้าอยากสลับกันก็กดสลับกันแล้วก็ไปเลือกให้เป็นค่าเริ่มต้นเนาะตัวต่อไปนะคะ ช่องล่างเป็น display นะคะ display ก็คือการแสดงช่องซ้ายมือนะ ก็จะเป็นภาษาสำหรับการแสดงผลก็คือเมนูค่ะ ส่วนอันขวาจะเป็นภาษาสำหรับการช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ตัวนี้ภาษาที่เราจะให้แสดงผลพวกเมนูนี้นะคะ ตัวทางซ้ายมือเนี่ยเราเลือกไว้แล้วนะคะก็ทุกคนถ้าอยากจะเลือกตัวไหนนะ สมมุติมันมีแค่2อันเนี่ยแหละ ภาษาอังกฤษภาษาไทยก็อยากใช้ตัวไหนก็สลับกันค่ะ เมื่อเลือกภาษาที่ต้องการเสร็จแล้วนะ ก็กดไอ้เจ้าตัว set default นะคะ แล้วก็กดโอเคนะ โปรแกรมก็จะขึ้นมาว่าให้ปิดโปรแกรมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการปิดโปรแกรมไปเลยค่ะ แล้วก็ค่อยเปิดขึ้นมาใหม่ ภาษาที่ได้มานะ โปรแกรมเนี่ยก็จะเป็นภาษาที่เราตั้งไว้ค่ะ ส่วนภาษาอื่นๆนะคะ มันจะมีช่องอยู่นะก็ให้ add ภาษาใหม่ได้นะ ในส่วนของการติดตั้งภาษาหรือว่า add ภาษาอื่นเข้าไปนะ เราทำเองไม่เป็นนะคะทุกคน แต่ก็หวังว่าการใช้งานสลับภาษาจากไทยเป็นอังกฤษนะสำหรับคนที่อยากใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าติดตั้งแพ็กเกจภาษาไว้ให้แล้วนะ ก็สามารถเลือกใช้ได้นะคะ โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการใช้งานนะคะ สวัสดีค่ะ